จริงๆดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับน้องโบกี้ค่ะ
มากๆ เลยค่ะ
คือเราก็เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับติดตามเสียงเพลงของน้องเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวจริงเขาเขาน่ารักมาก
หนูมากกว่า หนูคือหนูดูพี่แพนทุกอย่างทุกช่องทางทุกรายการ รู้สึกว่าพี่แพนเป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่นางแบบเฉยๆ แต่ว่าเขามีกลยุทธ์อยู่ในหัว เขามีการแบบเขามีความฉลาดมากๆในการในการทำทุกอย่างวางแผนแบบในการเดินรวมถึงพอมาเป็น
ตายแล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่พอเขามาเป็น mentor อะรู้สึกว่าเขาเก่งมากจริง ๆอะอุ๊ยอะไรอะความในใจ <chuckles> เขินเลยอะ
อะไรอะเราอะ
จริงๆจริงๆทางแม็กแบบว่ามีเสนอมาว่าถ้าถ้ามีร้องเพลงด้วยแบบเป็นบรรยากาศออฟฟิศแล้วก็พี่แพนอ่ะจะมาเป็นเจ้านายของโบบอกว่าโอ้โหมาเลย
โอ้โฮ
เพราะว่าชีค่าชีแบบชีแบบชีกินคน
<chuckles> โอ๊ยตาย
ใช่
ยอมที่ไหนล่ะคนเนี้ย ยอมที่ไหน
ยอม
จริง ยอมที่ไหนร้องเพลงเพราะมาก
เป็นเป็นพี่แพนคือเป็นพี่แพนคือยอม ขอกลับไปร้องเพลง <laughs>
ว้าย <chuckles> น่าตีมากค่ะเออ
เอ้ยเจ้านายหนู full turn นะ
ครูเธอนะ จริง ทำอะไรไม่ได้ไง
<laughs>
<laughs> หมุนหมุนอยู่นั่นแหละ
สวยมาก
ก็เอ่อ
อืม
จริงๆดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับน้องโบกี้ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
คือเราก็เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับติดตามเสียงเพลงของน้องเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ตัวจริงเขา เขาน่ารักมาก แล้วเขาแบบ คือได้ฟังแต่เสียงอะ ก็จะเป็น feel หนึ่งใช่เปล่า
<laughs>
แต่พอมาเจอตัวจริงได้ฟังเขาร้องแบบข้างๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับศิลปินคนเก่งคนนี้ค่ะ
โอ้ หนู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 มากกว่าหนูคือหนูดูพี่แพนทุกอย่างทุกช่องทางทุกรายการ ทุกวันนี้จะบอกว่าเอาอันนี้เรื่องจริงคือ The Face อะดูไปหลายรอบแล้วก็ยังย้อนดูตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นแบบเหมือนมาเหมือนนั่งดูว่าเอ๊ะตอนนั้นก่อนจะเจอบีบีพี่แพนแบบชอบคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่ารู้สึกว่าพี่แพนเป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่นางแบบเฉยๆแต่ว่าเขามีกลยุทธ์อยู่ในหัวเขามีการแบบเขามีความฉลาดมากๆในการในการทำทุกอย่างวางแผนแบบในการเดินรวมถึงพอมาเป็น
<laughs> ทำอะไรอย่างงี้เหรอ ตายแล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่พอเขามาเป็น mentor อะรู้สึกว่าเขาเก่งมากจริง ๆอะอุ๊ยอะไรอะความในใจ <chuckles> เขินเลยอะสวยมาก
อะไรอะเราอะ เห็นไหมเรามาด้วยกันสวยในแบบที่เป็นเรา อา
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเองแล้วไม่ดีลองเป็นคนอื่นดูค่ะ <chuckles>
<chuckles>
อาจจะดีขึ้น
เลิศไหมล่ะ
เป็นหนูก่อนเป็นหนูวันนี้มากับแม็กก็เลยก็เลยเป็นหนูที่ดีขึ้น
<laughs> เป็นหนูหนูดีแล้ว
เพราะว่าใช้เครื่องสำอางแม็กทำให้เราสวยและมั่นใจในทุกวันค่ะ
เออ เลิศ โตมากับแม็ก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาเลยค่ะ พี่เชิญค่ะ
โอ้ ใครที่อยากสวยแล้วก็มั่นใจในตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ฝาก แม็ก Cosmetic นะคะ แต่งแต้มใบหน้าของคุณรับรองว่าทุกวันจะเป็นวันที่มั่นใจขึ้น พร้อมที่จะทำสิ่งที่รักอยู่ตลอดปีและตลอดไปเลยค่ะ
อา ฝากด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แทน insert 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 ก่อน
ได้ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ